สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแม่กาวอีกแล้วนะคะ พร้อมกับเด็กๆเลยนะคะ ต่อจากคลิปกินตำขนมจีนตีนไก่นะคะ แม่เผ็ดแม่ก็เลยมาหาไอติมกินนะคะ มาค่ะมากินไอติมตักนะคะ แม่หิวกับ ไอติมตักกะทินะคะ แต่ไม่มีนะคะมีแต่ไอติมแบบนี้นะคะ มาค่ะมากินกับแม่กาวนะคะ มีขนมปังด้วยนะคะเนาะขนมปังค่ะ ขนมปังเอาขนมปังแบบไหนนะแบบนี้โอเค นะคะเนาะ ไม่ทำให้เด็กๆก่อนเลยนะคะเนาะขนมปังนะคะ ไม่มีข้าวเหนียวนะคะเนาะจินตนาการว่ามีข้าวเหนียวแล้วกันนะคะเนาะที่น่าเอาไหนคะ
อะไร
อันนี้วานิลาอันนี้ เชอร์รี่
แม่ตัดช็อกโกแลตนู่น
อันนี้จ้า
ค่ะโอเค
ไหม
ดีจ้า
แม่ตัดช็อกโกแลตนู่น
ค่ะรอก่อนนะคะเนาะเอาให้ที่นะ
ไม่ช็อกโกแลตอันนี้
เอาค่ะรอก่อนค่ะ
อันนี้
เอา
No slick ช็อกโกแล
ให้เด็กๆก่อนนะคะเนาะ
ตไม่ใช่อันนี้
ค่ะ ทำให้เด็กๆก่อนค่ะ
ว้าว
ว้าวลิน่าเอาถั่วไหมคะ
Ja.
เอาถั่วโรยไหม นี
ไม่ได้มี่ช็อกโกแล
ค่ะ
ต
เนี่ยค่ะเนาะ ให้เด็กๆก่อน
Meinst du Schokolade?
ค่ะ
ทำ
ไปเอาช้อนมา
นี่ช็อก
โอเคเอาช้อนมาค่ะ เอาลิซ่าเดี๋ยวมาม่าทำให้เอาลิซ่ากินเอาช้อนมาให้ลิซ่าด้วยครับ เอาช้อนมาให้ลิซ่าเอาลิซ่าไปเอาช้อนค่ะ
ไม่ชอบเอามาแต่
โอเค โอ้ยนะคะวุ่นวายนะคะเนาะมีเด็กๆนะคะเนาะ เนี่ยค่ะของลูกชายนะคะนางจะเอาราดช็อกโกแลตนะคะเนาะ
Nein, Schokolade.
เออค่ะเดี๋ยวนะคะเนาะเอาใส่ช็อกโกแลตให้นางก่อนนะคะเนาะ นะคะ นางจะเอาช็อกโกแลตนะคะเนาะ มาค่ะมากินกับเด็กๆนะคะเนาะอ่ะอลิซ่าเอาไหนคะ
ช็อกโกแลตเต๋อ
เอาค่ะ
อันนี้เอาไปฮารี่อันนี้
โอเคเดี๋ยวแม่เอาให้ลิซ่าก่อน นะคะเนาะ เอากินดีๆลิโอนาร์ด
ฉันมีช็อกโกแลต
โอเค
อันนี้ช็อกโกแลตเตียว
โอเค
ไม่รู้นะ
อ่ะลิซ่าเอาไหนลิโอเอาช็อกโกแลตอย่างเดียวเอาไหน
ช็อกโกแลตเตียว นี่ช็อกโกแลตเตียว
อ่ะ ลิโอ เอา มาค่ะ
No.
ของแม่นะคะเนาะของแม่วานิลานะคะ วานิลานะเนาะ
ให้มันไปทำชอบเชอรี่
เอากินวานิลาก่อนแล้วก็กินเชอร์รี่ นะจินตนาการว่าเป็น ไอติมกะทิบ้านเราเนาะค่ะเนาะ ไอติมกะทิบ้านเรา
ทำไมไม่เอาแบบนี้
นะคะ เนี่ยค่ะ โรยด้วยนมข้นนะคะเนาะ <laughs> นมข้นค่ะนมข้นนะคะเนาะ
นะด้วย
นมข้นค่ะเนาะ ค่ะ นมข้นนะคะโรยด้วยถั่วลิสงนะคะ ถั่วลิสงค่ะ มาค่ะ จินตนาการเอานะคะว่าเป็น ไอติมกะทิ อร่อยค่ะ อร่อยไหมครับ นี่น่าอร่อยไหมคะ
แล้วค่ะ
ไม่ชอบเลยจ้ะ
โอ้ยอร่อยค่ะ นี่ค่ะ
ไม่ขึ้นไม่ได้
มากินกับแม่กาวกับเด็กๆค่ะ เด็กๆบ้านนี้ติดช็อกโกแลตนะคะเนาะ ไม่เสียงดัง อีซ่าเอาช้อนมาตักกินดีๆเลยลูกไปเอาช้อนมา อร่อยค่ะ วานิลากับเชอร์รี่นะคะเนาะ นั่งลง นั่งลงค่ะนั่งลงค่ะ นั่งกินดีๆค่ะ มีสองแบบขนมปัง เอาแบบนี้ดีกว่า ค่ะ อันนี้กินเชอร์รี่นะคะเนาะ เชอร์รี่ค่ะ ค่ะเนาะ กินกับแม่กาวค่ะกินกับแม่กาวกับเด็กๆกันค่ะ <laughs> มาค่ะ กินตำขนมจีนนะคะเนาะกินตำขนมจีนตีนไก่ไปแล้วนะคะเนาะนึกเผ็ดค่ะเผ็ดก็เลยนึกอยากกินไอติมนะคะไอติมตักค่ะ ไอติมตักกะทิบ้านเรานะคะเนาะ5 บาท 10 บาทนะคะเนาะ อ่ะ ราดด้วยนมข้นนะคะเนาะ ราดด้วยนมข้นนะคะเนาะเสียดายไม่มี อะไรอะ ข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวมูนนะคะเนาะ ใส่ไปด้วยนะคะ นะคะ แซ่บๆไปแม่กาวค่ะ <laughs> มาค่ะ
ไม่ต้องกินนี่ จะกิน อันนี้ เนี่ยไม่ใช่ตัวแล้วเพชรหา
ค่ะอร่อยค่ะ นั่งกินดีๆค่ะ ทำดีๆค่ะ ลีโอทำกินดีๆ ให้ลีโอทำกินคนเดียวนี่นะ ค่ะ
เดียว เอเว่น แม่
โอ้ไม่เอาแม่ไม่กินหรอก
ชอบกิน
อือฮึ
ไม่กินอันนี้
อือฮึ
ชอบกิน
เดี๋ยว อีกสัก นั่งลงค่ะ
ชอบกินอันนี้ ฉันนั่งอัน
ค่ะ วุ่นวายนะคะเนาะเด็กๆ
ว้าว
เอาอีกไหมลูก หมดอิ่มแล้วเหรอ อร่อยค่ะ
อย่าไปกินน้ำ
ทั้งสองแบบเลยค่ะทั้งวานิลาแล้วก็เชอร์รี่นะคะเนาะ ค่ะ
ว้าวแม่
กินดีๆค่ะ กินดีๆลูก
แม่
ค่ะคลิปนี้แม่เกาขอตัวไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกติดตามนะคะเนาะสวัสดีค่ะ น่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลิซ่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย